กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะเกมไฟล์ APK ใหม่ล่าสุดนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเกมอะไรผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะเห็นว่าภาพหน้าปกสวยด้วยนะฮะ เหมือนจะเป็น turn-based หน้าปกสวยมากนะฮะ ทำมาแบบเท่เลย <laughs> คอยดูว่าจะเป็นเกมแนวไหนครับผมมาใหม่ล่าสุดเลยครับไฟล์ APK นะฮะ อะไรวะเนี่ยอ๋อมีดูโฆษณาได้ของด้วย อ้าวไม่ใช่ turn-based นะจ๊ะ อะไรจิ้มจิ้มไปจิ้มจิ้มมาเนี่ยนะครับผมเฮ้ยหน้าปกแม่งหน้าปกภาพแม่งโคตรสวยอ่ะ อันนี้เหมือนเกม AFK เปล่าวะเนี่ยไม่น่าใช่นะเพราะมันไม่ได้เขียนว่า AFK มันเขียนว่า APK เอ้ยมันไม่ใช่เขียนว่า P2E นะเกมหาตังค์ไม่ใช่ นี่ครับผม ก็จิ้ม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 ไปนะผมไม่รู้ว่าจิ้มแล้วทำอะไรได้ อ๋อ skill 1 skill 2ก็ไม่ใช่ skill ยังไม่เปิดสักอันเดียวเลยนะผม แสดงว่าจิ้มไปเรื่อยๆเนี่ยเหรอ1,000 เพชร อันนี้มี611แล้ว skill มันใช้ยังไงวะ อันนี้ก็ นี่เหรออ๋อนี่ไงอ๋อผมรู้แล้วเหมือนเกมพวก P2E เลยแต่ว่า มันไม่เห็นมีบอกว่า P2E ได้นะฮะ ผมก็เห็นมันบอกว่าเกม APK ธรรมดานะ เนี่ยเอาเงินนะครับผม มาอัพอุปกรณ์อัพท่าไม่ตายนะฮะ อ๋อมันหาเงินอัตโนมัติ แล้วมาอัพอุปกรณ์ นี่เพิ่ม Attack นี่ให้มันแรงขึ้นถึงจะผ่านด่านไปเรื่อยๆได้ นี่อันนี้ก็เพิ่มพลัง เลือด อะไรประมาณนี้ครับผม ATK Speed ก็ตีเร็วขึ้น อันนี้ก็ไม่รู้อะไร นี่ก็ตีแรงจิ้มแรงขึ้นประมาณนั้นนะฮะ โอ้ เหมือนเกม P2E แหละแต่ไม่เห็นบอกเลยว่า P2E เนาะ แปลกๆเว้ย เนี่ยมันไม่บอกนะว่า P2E นะ ใน ATK ไม่บอกเลย จิ้มเล่นๆอย่างเดียวแล้วเป็นภาษา เพจก็ไม่มีไปหาเพจตัวเองนะครับผม <laughs> ผมรู้แต่ว่าในแอป APK มันเขียนว่าดาวน์โหลด LD Player Open Player ก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากไปกว่านี้นะ เป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีด้วยนะผม last version ด้วยเป็นไง เป็นแบบ simulator ด้วยนะ action ก็ไม่มีอะไรครับ ผมรู้แล้วว่าเกมนี้มันทำอะไรได้บ้างนะฮะ จิ้มจิ้มหาของไปนะฮะ เนี่ย shop content โอ้เกมแม่งโคตรกากเลยวะ <laughs> ผมรู้แล้วเหมือนเกมอะไรนะฮะนี่อยากตีบอสก็ไปที่บอส ถ้าเราพลังถึงแล้วอ่ะอยากตีบอสก็ไปเจอบอสได้กดตรงนี้ เหมือนเกมเลยนะตอนนั้นนะที่ผมเคยนำเสนอไปอยู่นะ แต่ว่าภาพมันทำสวย แต่ไม่ใช่ action ไม่ใช่ turn-based ไม่ใช่อะไรเลยครับผม เป็น simulator นะครับเหมือนวางแผน นี่เราตีบอสนะเนี่ย นี่ตายด่านไหนก็ไป up อะไรเงี้ยนะฮะ หาเก็บอาวุธใส่อะไรเงี้ย นะบอสด่าน5ตายด่าน6เล่นเป็นขั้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 นไปนะผม โอ้ไม่น่าเลยครับผม <laughs> โอ้หน้าปกโคตรสวยเลยฮะเอ้ย gameplay แม่งดู เกมแนวนี้ผมแม่งไม่รู้เขาทำมาเพื่ออะไรนะ นี่เราก็มาเลือก ถ้าเราไม่ผ่านก็มานี่ เพิ่มความแรงของ Attack ได้นะ นี่เอาไปเลเวล30ไปเลยนะฮะ speed 30ก่อนนะฮะ ทำเรื่อยๆ stat ก็บวกไปเรื่อยๆครับ ATK Power มีเงินเยอะก็บวกไปถึง100ไปเลยนะครับผม ดูดีๆว่าเราบวกอะไรไปบ้างนะฮะ นี่แล้วก็ไปเก็บใหม่ นะมันก็จะยิ่งตีบอสเนี่ยด่าน15วิ่งไปจนตันอะไรประมาณนั้นแหละครับผม จะบ้าตาย ช่วงนี้ไม่มีเกมใหม่ๆ ATK เกมนี้มาผมก็นึกว่าโอ้จะประทับใจสักหน่อย พอเข้ามาเล่นจริงๆเกมอะไรวะเนี่ยคล้ายๆเกมพวก ไอ้นั้นแหละ ปล่อยบอทปล่อยอะไรแต่ตามจริงอ่ะแนวๆนี้มันต้องเป็นไอ P2E นะ ขุดบิตคอยอ่ะอันนี้ไม่มีอ่ะ เราไปศึกษาดูแล้วกันเนี่ย โอ้ภาพอย่างแจ่มนะ ดูที่มันจะไปได้ถึงเท่าไหร่ อันนี้มี content มี skill skill ได้หรือยัง ทำไม skill ยังไม่เปิดนะฮะ อันนี้เหรียญอะไรเอ่ย เหมือนห้องสมุด เหมือนหาซื้อหิน skill อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็กระเป๋านะฮะ ยังไม่แจกอะไรเลยนะฮะ ไม่มีอะไรเลย อาวุธ อันนี้ตัวละครมีตัวเดียว ไม่มีอะไรครับผม ต้องไปหาซื้ออาวุธหรือเปล่า shop นะฮะ เพชรมี 60,000 แล้วอันไหนเจ๋งที่สุด อันนี้เสียตังค์ โอ้ยังมีการเสียตังค์ด้วยเว้ย อะไรวะ ลองซื้อสักแพ็คหนึ่งก่อนนะฮะ อ๋อ นี่มันตัวละคร ไม่เอา กลับไม่ได้ด้วย นี่ไงตัวละครผู้หญิง อ้าว เหี้ยไปกดซื้ออะไรมั่วเลยวะเนี่ย อ๋อ นี่อาวุธ กล่องซ้ายอาวุธนะฮะ กล่องซ้ายแรนดอมอาวุธ เอา 10,000 ดิ โอ้ยังกาก มีขอบม่วง ขอบซ้ายอาวุธ อันนี้ตัวละครขวามือเป็นพวกไอเทมนะฮะ ประมาณนั้น แล้วก็มาใส่อาวุธ ในกระเป๋า นี่อาวุธจะใส่อะไร มีบอก 10 กับ 35 เฮ้ย ทำไมขอบสีนี้ เฮ้ย สีขอบเหมือนกันแต่ความแรงไม่เท่ากัน อันนี้แรงกว่า เอาใส่ยังไงล่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนตัวละครได้นี่ อ๋อ มี stat ด้วย แล้วก็อัพได้ด้วย Combine all อันนี้ใส่อะไรอ่ะ ไม่รู้อันนี้ใส่อะไรวะ โอ้เกมอะไรครับเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยนะ ไอ้เหี้ยคนเข้ามาดูคลิปด่าผมตายแน่อย่างเงี้ย นี่ก็เป็น quest ของมันนะที่ทำให้ ผมล่อบอสไปถึงไหนแล้วโอ้โห stat ที่20กว่า นี่เปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนหอก มีพลังออร่าขึ้นด้วยโอ้ตายแล้ว โอ้ เกมอะไรของมัน ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็ มาเล่นโดยที่ผมก็ไม่รู้อ่ะผมไม่เคย เข้าเกมก่อนนะผมจะเข้าเกมสดๆแล้ว stream อัดคลิปสดๆเลยนะฮะ ก็เกมนี้ผ่านไปนะจ๊ะไม่ต้องมาเล่นให้เสียเวลา เกมอีหยังหวายโถ่เอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม